โอ้ยแดดแพ้แสง เอาล่ะ แพ้แสง ดูไม่ได้ อันนี้คือนกอะไร เห็นนกไหมคะ ตัวเล็กๆนั่นนะ เหมือนเขาจะสร้างอะไร นี่นกนางนวลหรือนกนางแอ่น สวยค่ะ สวย ทางโน้นเขาเป็น เหลื่อมตา ปะ
ได้กี่คลิปแล้วป้าถอน
ยัง จะเอานี่ไง <laughs> จะขากันขึ้นเรือแล้ว เหลื่อมตา ลมเย็น คลื่นแรงมากเลยค่ะ คลื่นมันก็ซัดเข้าฝั่งเลยเนาะ นี่ ไปเข้า ช่วย ทางโน้นจะเป็นตึก ปูตัวน้อยๆนี่เรามองไม่เห็นหรอกมันตัวเล็กมากเลย นี่วิ่งวิ่งวิ่ง หนูยิ่งเดินค่อยๆไม่เป็นนะเสียงตีนหนูนี่ทึกเลยเนอะนะ นี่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  ต้องค่อยๆเดิน ค่ะขอบคุณพี่รอนและทีมงาน ป๋าเสือนะคะแล้วก็พี่รอนแล้วก็ทุกๆคนนะคะที่ให้พวกหนูได้มาเที่ยวนะวันนี้ กระปูเยอะมากเลย โอ้ยนี่ตัวนี้ตัวใหญ่สุดใช่ไหมนี่ นี่เขาเรียกกระปูลม เห็นแล้ว นี่ลูกมัน ตัวนี้เอ็นหอยนะ ใหญ่ ใหญ่อยู่ตัวเดียว นี่เปลือกหอยเหรอ โอ้ยเอาตีนเขี่ยเลย ดูมันเป็นรูเป็นรูอยู่นะ อู้ กลางคืนนี้คลื่นมันจะลงหรือคลื่นมันจะขึ้น แรง ลมแรง ข้ามาจะชื่นชม ได้ปูกี่ตัว ได้หอยปะ โอ้ ได้หอยเยอะเลย เก็บก่อนนะ เปลือกหอย